ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง พูดพระพรในพระนามของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ท่านออกกฤษฎีกาสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่าน โยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด พี่น้องคะ เมื่อคุณอธิษฐาน จงเรียนรู้ที่จะพูดถ้อยคำแห่งการอวยพร นั่นคือพูดให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น ในปัญญาจารย์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สาม กล่าวว่า เมื่อเมฆเต็มด้วยน้ำ มันก็จะเทฝนลงมาบนแผ่นดินโลก มีเมฆที่เป็นภัยพิบัติหายนะ ทำลาย และโศกนาฏกรรม แต่เมฆของเรามีน้ำฝ่ายวิญญาณแห่งพระพร ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะ พี่น้องคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ เจ็ด ข้อที่ สามสิบแปด พระเยซูตรัสว่า ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิต จะไหลออกมาจากภายในคนนั้น และในข้อที่ สามสิบเก้า กล่าวว่าสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณ ซึ่งคนที่วางใจพระองค์จะได้รับ เพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วย เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณเป็นน้ำพุแห่งชีวิต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีความพรั่งพรูการไหลออกของชีวิต และคำอวยพรขณะที่คุณพูด จงพูดพระพรเสมอ นั่นคือคำพูดที่ยกเลิกแผนการของซาตานแม้บัดนี้จงออกกฤษฎีกาเกี่ยวกับประเทศของคุณ เมืองของคุณ ชีวิตของคุณ หรือสิ่งใดๆก็ตาม และสิ่งนี้จะถูกสถาปนาไว้เพื่อคุณนะคะ พี่น้องคะ จงระลึกว่าเมืองได้รับการยกขึ้น โดยพระพรของผู้เที่ยงธรรม อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด ได้เปิดเผยไว้ การพูดพระพรเหนือผู้ใด สิ่งใด หรือบ้านเมือง หรือประเทศชาติ สามารถถูกทำได้ด้วยการขอบพระคุณ ดังนั้นจงขอบพระคุณดังที่พระคำสั่งเราไว้ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองว่า เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐานทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลาย และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างแห่งข่าวประเสริฐ ที่เปี่ยมด้วยพระสิริที่ยังคงส่องสว่างในประชาชาติทั่วโลก ด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกิดขึ้น ในขณะที่ประกาศข่าวประเสริฐ แท้ที่จริงแล้วความรู้เรื่องพระสิริของพระองค์กำลังปกคลุมแผ่นดินโลกเหมือนน้ำปกคลุมทะเล ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้หนุนใจแก่เราว่า เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นน้ำพุแห่งชีวิตสถิตอยู่ภายในเรา เมื่อเราลุกขึ้นพูดถ้อยคำแห่งการขอบพระคุณ พูดถ้อยคำแห่งการประกาศคำอวยพร อยู่เหนือประเทศและผู้นำและอวยพรครอบครัว การงาน สิ่งนั้นก็เกิดขึ้น พี่น้องคะ วันนี้พระเจ้าหนุนใจให้เราพูดการอวยพร อยู่เหนือทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเรา อยู่เหนือผู้นำประเทศ อยู่เหนือที่ที่เราอยู่ในทุกที่ ให้ทุกที่ที่เราอยู่นั้น ถูกทำการด้วยการมีพระพรของพระเจ้า ไหลล้นอยู่ตามทุกที่นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์